บัตินี้เป็นครั้งที่38ตรงกับวันที่17ธันวาคมสองพันหกสิบแปดข้าพาเจ้าตนอดเสดขอเ,ขเป็นวาจาอัจรยิยะพุทธมนต์ถวายเป็นพระดูชายธรรมปัญญาสังคปริชา,า,ชา,ชาและอัจริยะพุชาเดชองค์พระขวามา,ามด,มด,ดิเถระเจ้าองค์ปุสเสตและองค์พระเสตแองค์สินลาตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจิตตัมณีขอเที่ยวโดยราเจ้าทั้งหลายโปรดจงมาอนุโมทนานในการตรวจสัสญ,ญญาของข้าพาเจ้านี้ขอสำภาพคุณพระรัตนตรัยครูบาอาจารย์และเที่ยวโดรานเจ้าทั้งหลายโปรดจงบรรดาให้จิตของข้าพเเจ้าาป็นสมธิ อันควรเกิดการสัจะยายมนต์ต่อไปบทสวดชุมนุมเทวดาสมันตาจักรวาลเรสุอัตตาคันชันตุเทวดาสัตตมังบุรราชสัตสุนันตุสัตขโมขะทงสัตเคกาเมตโรเปคีริสิขารัาเตเตนเตรคีวิมารีเิเฟรัตเทตกาเมตโรวานาคารเนเคหะวุมเกเตขุ่มมาจัยันตุเทวดาสาราวิสเปยาขะกัตพันธ์ขะติตันตาสทะเกยมุนิวรวาจนตังซาทะโวเมสุนันตุธรรมมสวันการวายะพันตัธรรมมสวันการวยยัมันันตาธรรมมสสัวันการวายะมันตันตา วรสวดนามาการสิทธิคาถานเโมตัสสะบพระโตวรโตสัมมาสัมพุทธสันนโมตัสสะบพระโตวรโตสัมมาสัมพุทธสันนโมตัสสะบพระโตวรโตสัมมาสัมพุทธสะวรสวดสัจจะกิริยาคาถานัตถิเมสรังอันยังพุทโธเมสรังวารังเอเตนะสรวับเตนะโสติเมหุตุสปทานัตถิเมสรังอันยังธัมโมเมสรังวารังเอเตนะสรวับเตนะโสติเมหุตุสปทานัตถิเมสรังอันยังสักโคเมสรังวารังเอเตนะสรวับเตนะโสติเมหุตุสปทาน บทสวดมหาการุณ <The> ิกนาโทติอาทิคาถามหาการุณิกนาโทอาติปัตถายาตปะปทางภริตวปาริมิสภาปตตสัมปโตังเอะสระเชนะมาหตโดสัพพุปาติวมหาการุณิกนาโทหิตายสัพพปริริตวปาริมิสภัปตตสัมโธทิมุตังเอเตนะสระบเทนะมาหตุสัพพุปาตวมหาการุณิกนาโทสุขายสัพพปริณภริตวปาริมภาปตโตสัมโพธิปุตังเอเตนะสระบเทนะมาหตุสัพพุปารตร เอวะเมสุตังเอกังสมัยยังปคราสเกสุวิหารติกะเละวัตุมมหาวเนมหาตาเปโกสกตนละสัตติเจปัจจันไดเหตุเุเตุเปหววะอรัเตหิตสาจุจกทาตตเทวตาเยปุญนสันนิปติตาโหติปะกวานันตัณยเป็นกสศัญจะอาขจะดูดังสุทาวาสกัยกัังเทวานังเอตแตหิยังปครองสเกสุวิหารติกะเละวัตุสมมหาวันมหาตาเปโกรสังเกตและสัตติุเปัจจุันไเหตเป็นกุศะ เจตนนัมไม่ยงเปีณพระกวาเตนุปัสังกามยังกิทวะพระกวตโตสันิเกปัจเจการาปัมาติอรคตาเทวราศยถาปินามาพระวะปริสัพพัญังวะปะหังปัจจะย่างปัะตังวะปะหังสัมเพชยะไอวัฒวสุทาวสิสุเทเวสุอัติตาพระกัตโตปุระตปาตุระหังสุอรคตาเทวาราพุทธังอภิวาเทวะเอกมันังอัตถังสุเอกมันังทิตาโคเอกเทวตาพุทธโตสันเกอีมังกระดังกัปสิมหาสมโยภาวนะสดหมิงเทว อาประาเทวตามพุทธโสเลเกอิมังกาละควาสิตาตระพิโกโวสมาถังสุจิตตังอัตโนมุชุกามะงคังสุทธารัตถินุทีวันเนตันิทิเหตุว่าอินทระยานิรักันดิปฏิตาติอาดะโกวะประาเทวตามพุทธโสเลเกอิมังกาละควาสิเจตวากีลังเจตวาปริกังอินทกีลังโอหันจารเมชาเตจารันติสุทธาวิมาราจักุูมาตาสุทันตาสุทุคะติ อาตระโควปราเทวะตามกตโตสันนิเกิมังกระังกปัสยเยกิจิพุทธังสดงกัตาเสและเตเมสันติอปาญภูมิปะหายปนุสังเทหังเทวกายังปาริปุริสันติติอาตระโคว์ะวาเปโขอมาเตสิเยปุเยนปิกเวทัศสูโลกธาตุสูตเทวตาสันนิปเริตาพหุนติแตดักระดังทัชนายเปิกุสังขันจะเยปิเตปิกเวอเหสุขติมัทนางรัตุสมาสุตาเตตัมปิภควัฏานังเอตสัปรรมายะเทวตาสันนิปเรตตาเหหิสุขญาณปิมาหัง เทวตาสันนิปติตาพระพิสันติเสรษฐาพิมายังเอตระหิอธิคิดแต่มิพิคเวเทวกายยนังนามานิกิติจิตตามิพิคเวเทวกายยนังนามานิเตสิตตมิพิคเวเทวกายยนังนามานิตัณฐาสารสาตุกรรมานิจตาารรรโรตัพพสุสัมมิติเอวามาเตติโคเตพิคูเมฆโตปจตสุภควาเอเตทะโวจะสีโลกัมรุกสษามิยดาภุมมาตัตสิตาเยสิตาคิริขะบะลังปะคิสาตาสมาหิตาโปถูสีหาวัสริตาโลมหังสาริสัมมโนโอธามารสาสุทธาวิปัสสนวราวิญญา ปิยโยปัญจัสเตยิเจดวาเวเนกับวรวรตเวตะตัวอมันยิสัทธาสาวกเกศเสนและเตเทวกายาพิกตาเตมิชาณธรริกโวเตจะอาตปกมะการงสุราวรสาสนังเตสัมปาตุละหุยานังอมรุสานัตสนังอเปเกสตมัตตะคงสหัสังอฏฐสัจเสสตังเอกเกศตัดสานังอมนุสานนัมตสงอเปเกนันนัมตะคงทิสาพุทธสภปุตตะ อาโหตันจะสะพังกับปิญญายะว่าวัคคีตวานังจะกุมาร์โตอมิจิตัตถาสาวะเกสศเสนละเตเตวะกายาปิกระตาเตวิชนะตาปิกระโบเยวะหังเกศยสามิขิราหิอนุภูปะสงสัตตสัสสาวะไวขาภุมมากราตถวะอิทิปโรจนมัโตวันมัโตยะสติโนโมธมนาปิกระมุงทุนังสิบิติงวานังจ้าสหัสสาเหมวะารายะขานานณต่ะเวเทโนอิทิปโรจนมัโตวันมัโตยะสติโนโมธมนาปิกระมวิทุนังสิบิติงวานังสาตาขิราติสหัสสายะยักขานาณตตะ วันนิโนอิทิปัโจมตวันวันโตยะสัโนมรณาิมงพิุนังจามิิวนากิเจเตสรสอาัสายขานานตวเรโนอิทิปัโจมตวันวันโตยะสัโนมรณาพิมงพิุนังจามิิวนาเวสามิตาปจจตายะขานานตวเรโนอิทิปันโดจิมตวันวันโตยะสัยโนมรณาพิฆมงพิฆุนังจมิริวนาคุเมโลราชาโกเวปุลัสสันิเวชนางปิโยนาสัตสังสังยะขานังปายุปปัจติคุเมโลราจาเิโกโสมปาคัสป รจมนตวันมนตยะสถเนมรนาีกผมจะตัเป็นนังถ้าจะดสกราชาโกเววิรุณปโคปัสสติภูมพันนงอธทิตริมาราชยะตตวพุทาเป็นสัพพโวอินทมานามาราอิทธิปนุมนตวันวันวันตยัสเตนมนาีกับผมิจะัเป็นนังปรจชุมันจะดิสารราชวิรุณปโคปัสสติาคาาอาิติมาราชยะตตพุทาเป็นสัพพโวอินทมานามาราอิทิปนมโตวันวันตยัสเน

ปุริมาทิสัมทัศนธาตุทศกินนิเวศนโกปัจิเมนะวิรุปโกกเวโรอุตรังที่สัมจตารูเตมหาราชสมันตาจตารูจิตาทันามนาออตังสุวรรณเะกวรพัฒเวตโตเจสามายาวิโดทศอาคูบันเริกัตถรมายาคูเกตุเวกเกิดุวิูเกวิปูตสหเจนโนการท่านโอกามาเจตโถตากินุมันธุนิมนตุจปนาโตโอภาบัญญูจเทวสุโตจมาตลิจิตเสนโนตคันทพนโรโสชาชโนสโพอาคูบัจริกเจวะ ติมพระโรสุริยวัชสะเอเตเตเนตราชโลกันทภาปสะสหรา,าชุติปวทมานาพิกรโม,มพิคุณสัพติวนางอาตาโคนาภาสนาคาเวสานาสหาตชัชตากัมพา้านรัศตาลาอาคูปายาคาสหายาเดพิยมุนนาตัตาถาจะอาคูนาคายะตเติโตเอราวัณอม,มหานาคโาคโสปะคสัพติวนงังเยนาคาราเชสหัสาหารันติทิพาทิชาปักกิวิสุทธาจากักรูเวหายะสาเตวะนัมชัปปตาจิตราสุปนาอิติเตสนามังกัปยานัฏานาคาราชนะมาสิสุปนาโตเกวมักาศิปุตโตสันนะหิวตาหิอุปภายันตา นะคาสุปันนาจะรั์มังกาสุภุตตังสิฏตาวปจ้าหัตเถนะสัพุทธังอสุราสิตาปาตโลวาสวัสเตอิทิ่บรรดอยัสสสินุกัลลกัญจามหาภิสมาอสุราธานะเวคาสาเวปะิติสุจิตติจาระาราโศตมุติสหัสตะจาระเป็นุตานังทำในเวนุนตจ้าังกาชนะหิเดวะปริเถนังรังบุปัทุปะาะามุงสมโยธานิปพพันเตปิกรังสันติจงวันังอาโปจัตเทวะป็นวิจัตเตโชวายโยตตะทัคหมงวโรนาวโรนาเทวโสมโมจักุจจัสสาหะ เมตตาการุณากายิกาอากุเทวายะสติโนสัตเตเตตักายะสัเพนานัตตะวันิโนอิธิปโนจุนติมโตวันวันโตยะสติโนมรรมาในปิกัปโมภิกุนังแตม่จริงว่านางเวนทูจัตเทวาสาริจัสอาสมาจัตุเวยามาจันละสุตุตาเทวสังตะมะคุปรักขิตาสุเดสุนัตาเทวาสุริยะมะคุบรักขิตาทะคะตานิปรักขิตว่าอากูมันทว่าหะกกรรวสุนังวสุนเสโตสังกูปะฆะคุริโตสัตตเตตังกายะเพนานัตตะวันิโนอิธิปโนจุนติมโตวันวันโต ยศสติมรนาภิกรมิตุังตัณีมนอทานบูาโพนิวัตนะมัคสิิาริวะิการจัโรชาจะโอมาภุพานิพาสิโนวุณินาธรรมาจะอัตุจาจะจะอนจกาสุรยันุระอาคูอาโควาตบเดิโนตัเตักะตะเนะนะตเดโิุโรจันโตปุโรจนโตยสติมรรมาภิกรมิตกุลังตัณกีมันังสมานามหาสมานามนุสสามนุสุตตมา คิดทาปัูสกาอาโคอาโคมโนปัูสกาอาทาโคูระโยเทวายเจตระหิตาวะเจตโนปะรคามาปะปะรคาอาโคเทวายเจตสินโนทัตเตเตตะกายะตะเพนะนาตะว,นตวันโนยที่พุตระจุนวันโตวันวันโตเยตสิโมนมรุปนาปิกขะโมภิกข์นันนงสือเตงวันนังสุกาขลุมะอาโดนาอาโคเวกันนาสาธะโอทาตะไคาหาปะโม,มขาอาโคเทวาวิจตคนาสัตหามัตตาหาลัคขาชามิสกากจะเยตสิโนธนยังอาคาปจุจโนโยุทิสาอภิวัสติ ทัศเศสษฐกิจสัเพนนตตวันอินโนยที่ประดุจเป็นตัววันวันตัวยัตตินโนมรุนากิฆมงพิฆุนังสุตตินวังเขมิาริสตายามากันตะกาจายัตติโนสามพิตกาลามัสเตตาชติมจจัตวานิมานะตโนอากุอาตะคปติมิตาเศสกสเพนตตะวันอิโยที่ะดเตวันตัยัตติโนมรนาิมงิุนังสติวังสันเตเตวัติกายสเพนตตวันนโนนามันวายนะอาคัตุเยจันเจสดสัตัง ตันทางวะดอธิตาสิตาติตังสุขามาพระมัทเจัดสุตตาอิทธิพโตสหาหะสันนังกุมารติโสจารโสปะาคสัพปิวันังสหะสัพพมโลกานามข้าพมมาพิจติอุปปัตนชิติมันโตที่สมัครโยยะตติโส,สทัศน์ใสสระอากูปเจกัสสวัตตินโนเตสัญจามัชโตอาคาหะติโตปุปะโต เตยจัดสเพเพิกณเนสินเตเวสพรมเกมาราเซนาพิกามิปัสกาษาสัมปันไิยังเอทาคาดาตาปัดตาลาเคนาปันมาตุโวสมันตาไปะด้ว่าลายตามาวมุิตาโคตินังอิติตาตามาเซโนกาทาเซนากเปติยิปานิ้นาตระมาหันจะสังกาวานะเพลระวังยะธาพวสโกเมฆของนยจันโตสัิทุโกตถาปสุิตาวัติสังคุโสังวัเสตันจันพังอัปินายะวะวะคิทวานะักรารโตมุิสัตถาสาวเกสเนรเตมราเซนาพิกตาเตวิชนทาปิโตโว เตจะอาตมามังกรุสนุวาวัปัสสนังวิตรากิริปะกมงในสังโลมังวิอิสยงสเพมิเตสังฆามาปยาติตายะติโนโมงทันติสหปูเตหิสาวะกเจเจเนจุคาติบทสวดจุละเชยปกรณ์นโมเมปุรเตชะสลรัตนัตรยะธรรมีกาเตชะปสิทธิปสิเทวานารายะปพระเมสุราสิทธิพรมมาจินทะจัตโโลกาคัมพีรักกาสุปทาโพตุคังกาจะสรพมัสเชยปสิทธิปรมดุเตชะยะชะยะธรตีธรณีอุตติอุตตินาตินาติเชยชะยะละคนละตนละนิสัยนิรใสเสงนัเมรุละพละ พนราชีใช้แย่ชยคับพีระโสมพีนาเคตนาคีพิสาจุตการีช้ยยชยตุติวิตาโลคีช้ยชยสิงคีสุทธาทานะบุกชาใช้แย่ชย่รุณะมุะสาราชัยย่ชยจัปาทินาคกุกละคันโตช้ยชยคันชะคนนตุลงสุขลผู้ชงสีขัยาคติปาช้ยยชย่รุณะุขคยาตราชิตตชิตเสนาลีปุนสุตดินาดีใช้ยย่ใช้ะย่สุกรัยตสกายรชีวีใช้แย่ใช้แย วรุณายกเกชยยะชยลกเกษรสุรัเตชชยชยพเมขนาชัยชยราชาทิราชัดชัยชัยชยะปวินสปังชัยยะชยะอรหันตาปเจกบุตรสาวังชัยยชยประเหตสุโลโลิเทวาชยชยะอมมาสุรโขชัยชัยนาโวิรทโขวิรโจันทิมาละวิอินโทจะเวนจะยจะกเวโลวโรปิจักอีวาโยจะไปยุทโหกบโรทัตตาโตอสารสะมหาเทวาสิฏิตาปะสะอาทโยอิสิโนสาวกัสภาชัยยะรพรมตุเตชัยะธรรมโมจะสังคตตชนั とていてもるでエナテナポジテージだ。 ความดูเจี๊มังกรลังสยบปีพฤติสตรีมดอยมาราักจาปิมโตปราโยอดคนสยโพทิปติมรตาิยาามมขนามให้นสยปิพตัสตอยมาราัจปิมโตปราศโยอดคนสยโพทิปฏิปมริตายาาอิขนามนโยปิพติสตริมอยมาราัจปิมโตปราศโยอดคนสยโพทิปฏิปมริตาสิยาดายดาเทวนามให้สนสยปิพตัสตอยมาราัจาปิมโตปราโยอดคนสยโพทิปฏิปมริตาสยาา นางค่ะนางไมเคิลโรเซโยปิมุรัซาสึเกะตวย่าราชสัจพิมพ์ตบรรจัยโยอดุลกสยพงศ์ที่ปันธิปมณีตา ชยยตถาสภามคณามโนเตยตวริยมเสักยานันนวเตโนเอวังตวังวิริโยโหหิชยสุชยมังเลยปราจิตบาลเกศีเสปาทวิปุกเอภิเเกพุทานังขปตปมรติสุนกังสมคลังสุปปาตังสุโเดตังสุโนสุโตจัสุริธรรมพรสุปรินังกายกรรมวาจกรรมปรินังรกังมโนกรรมวิเตปรกังรกังนิกาวานละปนาบกิเนอเตยต่ยตาิตาราัโลกสุกตาโหราสหัสเเุิสุน การจิตปาเดสังสเปยุทธตุมโนยายุทธกาเลปวัสัตตุวัฏสังวัสวะกาโลคาจตววสนิวัตุจัพพทากายะุขังจิตตุงอนันตุยะถาลหังบวสวดธรรมนิยามสตังเอวเมสตังเอกังสยวะสาิยวหาติเชตวนินาถิเกสารเมตตโกวิโกมสิโรติมติติติิโกโมปตตสวะเอตโมจะ ุปาทาวาวิเระตาังอุปาทาวาตตคตาังิตทาวาาธาตุธรรมะได้จะธะิยามดาสัพเพตมสขาราติจาริตังะัอิมิพิเตปิเตมตวา ติกิเตติปัจเปติปัเปติวิวาเรติวิติตาเนกโลติสัพเพตัขาานิติอุปาทวิเเวตัทาขานังรูปาทวตัาานังติตาวสาตุธรมดตธรมะทียมตาตเปสัคขาราุขาติตังกะทาวาเปสัติเติเปติเมติเปติเมตเปติเตวารติกะดิเตติปัาเติปัาเปติวิวาเรติวิธติุตานกโรติตะเัคขาราตุขาติอุปธรมวิเราะรตัทาขดาตังปธมวิตัติ ตังแต่กาตอนปติเติเมต์สัพพิตวาิเทเมต์ธาตุปติเดิปันเิปตเปติมิวาริเชิิตุปิกรติตธรมมานะติอิจับะโมจุปะกวาตปราเตปิภูปโตปิตม่นตุตี บทส,สวดพัดเทคารัตคาถาที่ตา้งนานวาเขามีญาติปฏิสังเคอนาคตังบุคนไม่คนตาพิจิตรสิโลไปแล้วด้วยอะไรแล้ว <SPEAKER> ก็โง่โมกติสิงห์ถึงเนตระดีตัมงปฏิเดนตั้งปานอาจานย์กะดังสินเป็นอดีตเขาเลไปแล้วสิเป็นอนาค้ก็ยังไม่มาปัจจุบันจะโยธามาแต่ถาแตถาวิปัสสติอสังทีลังสักกุปังตังวิทามนุปโรเยผู้ใดเห็นธรรมเกิดขึ้นจะพอน้าในที่นั้นนี้แต่ไ er kind of ม่ได้ไม่ก้อนเงินคอนเขียนก็ควรเพราปูนการที่นั้นไว้อัจเจวะกิตมากับปัง โคชัญญาประธางส u r v ความเปลี่ยนเป็นเกียรติธรรมวานนี้ใครจะรู้ความตายไปในพวกนี้นะฮิโนสักการเจนะมหาเสน่นะมาจุนาเพราะการเปียนแปลงต่อคนจะได้ซึงเปี่นเสน่ไม่จะไป็นะรับเราเอวไม่ห้ามในมหาดาบิงของร้านตระกูลติดต่างเวปบพัฒเทีราโตติสันโตวัจิชาเตมุนิโนนีผู้สงบย่ำเก่าเลือกผู้มีความเปเช่นนั้นไม่เกิดการทั้งกลางวันและกลางคืนว่าผู้เป็นอยู่แม้เพียงนาทีเดียวก็ได้ชมบทสวดธรรมมสังเวกปัจเจกขณะ สเปสังค่าราอนิจจาสังข่าคือร่างกายเจตใจและรูปธรรมนามธรทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วให้ไปสเปสังขาราทุกขสังข่าคือร่างกายเจตใจและรูปธรรมนามทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกตนยกเพเกิดขึ้นแล้วแก่จจตใจไปจะสเปธรรมาราชาึงทารทั้งหมดทั่นเป็นสังขารและเป็นสังารทั้งหมดทั้งสิ้นรวป็นทุกตนไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตัวของเราอความชีวิตางชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืนทุกมันไม่ได้นท้วามิตงเป็นรอง ชีวิตของเราเป็นของมเมทิเยอร์เมะละนม็นังเมนี้จะต่างความตายของเราเป็นของเที่ยววัดตะโคเดือนทางเวทอหยังกายอยู่อจินร่างร่างกายนี้ไม่ได้ตั้งอยู่นานนะเญญญาเพยดววิญญาณโนุขันปัสจักวิญญาณชุดโทอันขอเขาทึ้งเสียแลออวย้วอธิษสานติดจากนอนทับปฐมเวทซึ่งแผ่นดินกระิ่งกลังอีว่าประดุดังว่าท่านมา้ท,ท่านฟื้นนิรัตถังหาหประโยชน์ไม่ได้อนิจารได้ตั้งคา,าลัสังคานนักไร้เมทีเยงน้องอุปาทว้วยะทางมิโนมีความเกิดขึ้นและมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา อุปัติชีววิโรเชนติกันเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปเตสังวูปัจมอดุโกความเข้าไปตกลงครับสังขารทั้งหลายเป็นตกอย่างยิ่งตะเพยสัตตามรรติตจัดสั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่มะดิงสุจ่ามะดิสเลที่ตายแล้วแล้วกำลังจะตายแต่เทวห้างมดิสซามิเราก็จะตายอย่างนั้นเหมือนกานณ์ณทีมเอตัสซักสยโยความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลยบทสวดเมตตายยังกินจียังกินจีคือจะดงกรรมือตะเปยเฮกตะเพยเฮกตะตะบุญยังโนวลมัวดันปัจมอดุโพโตเยเทวะสัมมิงท่านีาาายุุกสตตโห สุกระาหุ่ตัสุขาปะมุนจันตูมาตาปิดาสุกระาหุ่นตัวสุขาปะมุนจันตุสเพเพยกาสกาหุ่นตัวุขาปะมุนจันตูเพยอายาติกาสุะดาหุ่นตัวสุขาประมุนจันตูสเพย์ปิสาสเปยยะขาสเปยเปตาสุกะดาหุ่นตัวสุขาปะมุนจันตสเพยอาจาริยุปัญชายสุกระาหุนตัวสุขาประมุนจันทตูสเปยนักขัตตาสุกาษุันตัวสุขาพประมุนจันตสเยทวสกระดา อากันเตมายะไอติปกะวานโมปัตสัโตอากันเตมายะไอติปกะวาปฏิฐานะคาถายาเทวดาสัตติวิหารวาสินีทูเปคะเรโพธิ์คเรเตหิยงเตี่ตาธรรมะฐานิในพระวันตุปุจิตาสติ๊งกโรเตทับมีฮาราบันะเลเทราชจำมชานนาบกการเปิโกสารามิกาธานาปฏิอุปสกกาคาบันเจริสร้างมขปาจิสระาสัปปานะปูตาสุกิณาพระวันโตเตชลาปุญชัยเยปิ อนัสัพมบาลสังเสติจาตะอาธโมปาริกาทิยานิคังธรรมะวรังปเจตเตสัพเพปิทุกัสังการอนุสังขยันตาตุจเรืองสร้งธรรมโมธรรมัตราชัพุกขาสังโฆโหตุสมะโควะอัตถายะเจชิตายะจัอัมเพรละตุสัทธมโมสัพเพปิธรรมะจารีโนพุทิงสัพปะปุริยมาสเมอริยะปเวเดเตปัสนาหตุสัพเพปิปะันโนปุรัสสะเตตัมมาธาราวะเปชัโตกาเลเดวโมภาษาตูปุทิภาวายะสัตตานังเสมิทางเนตุเมชเนมาตาเปตตาจัตตระฉันนิจัลขันติปุตตะกัง เอวังธรรมเมรราชาโนประชารักขันตุสัพพทาเทวตาอุดโยชนะคาถาทุกขปัตตาเจนิทุกขปยาปัตตาเจนิปยาโสกปัตตาเจนิโสกขขดุสเปริปานิโตเอตาวตาจะอัมเหสัมปัตทางสัมผัสตังพุลจะสัมปัสังสัพเพเทวันนโมทัตุสัพพัสสัพปัตสิริยาชานัสตันตุสตายะสีลังรักขันตุสัพพทาภาวนาปเรตาขตุขัจนตุเทวตาคาถา สมังกรักาถาโหตุสัพพังสมังกรังรังรักขันตุสพเทวดาสัพพะปทานุภาปณะโสติโหตุนิรันตรังโหตุสัพพังสมังกรังรักขันตุสัพเทวดาสัพพะตัมมะนุภาปณะโสติโหตุนิรันตรังโหตุสัพพังสมังกรังรักขันตุสพเทวตาสัพพะชังขานุภาปณะโสติโหตุนิรันตรังสัพเพพุทธาปรตปตะปเจกันติยังปรางคันตานันตเจเจนรักขามาตาเมตัสปโส ตพุทธาบราปตาปเจกนันตยังพลังหันตานันเตเตเจนันราขัมาทำไมสะบัดสดเราไปพุทธาบราปตาปเจกนันตยังพลังหันตานันเตเตเจนันเราขำมาทำไมสะบสเาไปพุทธาบราปตาปเจกันตยังพลังหันตานันตเตเจนนรขมาทไม่สะสเราพุทธาบราปตาปเจกนันตยังพลังหันตานันตเตเจนนาขมาทำไม่สะบัสดเปพุทธา พระลาพตาปเจกนันเตยพระลังหันตานันเตยเจนระขับปทาปิสพะโสตเปรธาพระลพตาปเจกนันเตยพระลังหันตานันเตยเจนละขับมันทาปัพพะโสตเปรุธาพระลพตาปเจกนันเตยังพระลังอาหันตานันเตยเช่นละขับมันทามิสัพพะโสด้วยอำนาจแห่งมงคลสุศที่ข้าพเจ้าได้สวดสัตยาเพืทุกคนนี้ข้าพเจ้าขอน้อมเค้าอุทิศวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าธริกิพระบรมราชินีนาบพระบรมราชชนนีพันปีหลวงพระเดตรสวัสดิ์คาไล ขอให้ส่งให้มงคลสนิจมเป็นสัพพะเสด็จมงคลแก่ข้าพเจ้าให้แก้วคาดปลอดภัยจากทุส่งโรคภัยจากอะไรทั้งวงให้มีแรงรายได้จุศิดมั่นคงเป็นสัมมาชีพอันชอบพรางตามภาพไม่มีอดอยากยากจนขออย่าได้มีข้าพเจ้าขอข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมาในพระธรรมความอนแององค์สมเด็จสมัยพุทธเจ้าดำรงอยู่ในความดีตลอดกาลนานอีกทั้งขอเที่พระเจ้าทหารผู้ได้มู่ทหารสานักในบุตรผลนี้โปรดเปิดจิตประสาทพรน้อมส่งอนุภาพแห่งมงคลว่าไปสู่วัตถุมงคลพระปิตายอดเศรษฐีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาวรวมถึงวัตถุมงคลทั้งหมดบน อำนวยาจให้เป็นสิทิมงคลแก่ผู้ครอบครองและผู้บูชาคผู้ประการภัง